สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้แม่บ้านยุทีจะพาเพื่อนมาทำหมูสามชั้นผัดกะปิค่ะ เมนูง่ายๆที่แสนอร่อยมากๆเลยค่ะนี่ก็เป็นวัตถุดิบทั้งหมดที่ใช้นะคะ หมูสามชั้นนี่แม่บ้านยุทีได้หั่นเอาไว้แล้วค่ะ มีกะปิเคยนี่ก็เป็นเครื่องที่จะเอามาโขลกมาตำทำพริกแกงกะปิผัดกะปินะคะ ก็จะมีตะไคร้หนึ่งหัว มีกระเทียม มีหอมแดง แล้วก็พริกชี้ฟ้าทั้งเม็ดเขียวเม็ดแดง อันนี้ก็เป็นน้ำตาลทรายขาวค่ะ เติมสีสันด้วยพริกชี้ฟ้าสีแดงไปอีกค่ะ นี่ก็เป็นมะเขือพวง น้ำมันพืช ซอสหอยนางรม แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ แล้วก็มาเตรียมพริกที่จะใช้ในการทำผัดกะปิในวันนี้นะคะ ตะไคร้นี่ต้องโขลกให้ละเอียดเลยค่ะ ค่อยนำพริกใส่ลงไป พริกเนี่ยก็โขลกหยาบๆพอ โขลกแค่ให้พอแหลก ใช้ทั้งสีแดงสีเขียวเพื่อให้ได้สีสันสวยๆค่ะ กระเทียม 3-4 กลีบ เป็นกระเทียมจีนนะคะ เนื้อเยอะ แล้วก็ส่วนหอมแดงนี่เป็นหอมแดงไทยค่ะ แม่บ้านทีก็ทำการซอย เพื่อที่จะให้โขลกแล้วไม่กระเด็นกระดอนออกสำหรับพริกสดหอมแดงกระเทียม เราจะโขลกแค่พอแหลกค่ะ เพื่อเวลาผัดให้ได้เป็นเนื้อของแต่ละอย่างมันจะดูทำให้ดูน่าทานไม่ละเอียดมากเกินไปกะปิใส่ลงไปเลยนะคะกะปิให้เลือกกะปิแบบดีหน่อยนะคะ เป็นกะปิเคยสำคัญการผัดกะปิเนี่ยถ้าเป็นกะปิที่ใช้แบบดีหน่อยก็จะทำให้การผัดออกมาได้รสชาติดีและกลิ่นหอมค่ะกะปิมันจะมีแบบราคาถูกกับราคาที่แพงขึ้นมาจากกันนิดนึงค่ะ นี่ก็ได้แล้ว ตั้งกระทะเลยค่ะ เราจะทำการผัดแล้ว เปิดไฟร้อนปานกลางนะคะ น้ำมันไม่ต้องใส่เยอะใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะพอค่ะ เพราะว่าเราใช้เป็นหมูสามชั้นมันจะมีน้ำมันออกมาด้วย แล้วก็นำพริกที่เราโขลกเอาไว้ใส่ลงไปผัดให้ได้กลิ่นน้ำหอมก่อนค่ะ ความเผ็ดของพริกที่ใส่ตอนที่โขลกนี่แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ ชอบเผ็ดก็ปรับใส่เยอะได้แม่บ้านยายทีก็จะใส่ลงไปประมาณนี้ เพราะว่าเป็นคนทานรสชาติออกเผ็ด แล้วก็จะหยอดน้ำลงไปทีละนิดค่ะ แล้วก็นำหมูที่เราได้หั่นได้ล้างเอาไว้นะคะ ขนาดชิ้นหมูก็เอาตามที่ชอบเลยค่ะ เอาลงไปผัดรวมกันกับพริกกะปิ ตอนนี้นี่กลิ่นหอมมากค่ะ ถ้าทำตามความชอบของตัวเองนะแม่บ้านยายทีจะชอบการผัดกะปิมากกว่าเป็นผัดพริกแกง ครับเป็นการเปรียบเทียบของการผัดแต่ละคนก็ชอบไม่เหมือนกันแต่ถ้าเป็นผัดกะปิแบบเนี้ยมันจะมีความหอมกะปิ ความหอมความนัวกะปิดี นี่ก็ผัดไปเรื่อยๆด้วยไฟปานกลางนะคะ เราจะผัดจะคั่วไปเรื่อยๆเพื่อให้หมูนั้นสุกดีค่ะ ก็ค่อยนำมะเขือพวงใส่ลงไปปรุงรสน้ำตาลทรายขาวประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้ก็ปรับรสเพิ่มได้ตามความชอบค่ะ ก็เอาตามที่เพื่อนๆชอบรสประมาณไหนก็ปรับเอา แล้วก็มาเติม ซอสหอยนางรมใส่ประมาณ 1-2 ช้อนโต๊ะค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะมาก เครื่องปรุงที่เป็นประเภทน้ำเราจะใส่แค่ซอสหอยนางรมนะคะ เพราะว่ากะปิมันจะมีความ รสความเค็มความนัวของเขาอยู่แล้วนะคะแล้วก็เพิ่มเติมไปแค่ซอสหอยนางรมเพื่อให้รสชาติที่กลมกล่อมขึ้น ใส่น้ำลงไปให้ได้ผัดที่พอคลุกคลิกค่ะ ปกติที่เขาผัดส่วนใหญ่เขาก็ไม่ใส่ผักอะไรแต่แม่บ้านยายทีจะได้ความอร่อยที่มีผัก สีเขียวๆลงไปด้วยก็เลยใส่เป็นมะเขือพวง นี่ก็เติมพริกสด ชี้ฟ้าสีแดงใส่ลงไป ทั้งเพิ่มรสเผ็ดขึ้นมาอีกนิดนึง แล้วก็สีสัน ที่ ดูสดสวยนะคะรับความหอมที่ขาดไม่ได้ค่ะ ใบมะกรูด ฉีกเส้นกลางออกแล้วนะคะ ล้างสะอาดใส่ลงไป ก็ผัดเพื่อที่ให้กลิ่นของใบมะกรูดโชยออกมาก็ถือว่าใช้ได้ แล้วก็ในขั้นตอนสุดท้ายค่ะ น้ำมะนาวเปรี้ยวๆเอามาตัด ลดความเค็มของกะปินะคะ และทำให้รสชาติของผัดกะปินั้นกลมกล่อมอร่อยค่ะ ถ้าไม่มีเป็นน้ำมะนาวสดก็ใช้เป็นน้ำมะขามเปียกแทนได้นะคะ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ หมูสามชั้นผัดกะปิเมนูอร่อยที่ถ้าใครยังไม่เคยทำนะคะ ลองทำดูอร่อยมากๆ ความอร่อยความนัวความแซ่บที่ลงตัว ตักราดข้าวสวยร้อนๆ คือ เป็นความชอบของแม่บ้านยุทีโดยเฉพาะเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบเหมือนกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปเลยนะคะขอให้เพื่อนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ